สำบายดีพี่น้อง มามามากินข้าวแลง ถ้าเอาลงไว้ตั้งไตเนี่ย
ผู้ใดนั่งข้าง
เออ เอาไว้ข้างอีเป่านี่ เออ
เดี๋ยวกินไปสิกินใส่กล่อง
โอ้ เอาไว้ไกลๆ กับของเนี่ย ซุ่นมันสิตกพวงเลียงลงหาวหมา
โอ้ my god.
มามามาพี่น้อง นี่ยายดุก ยายดุกมาเล่นน้ำ
มาในอีหลีอะ อีหลีนะหุ่น
ม.1 เลยเนาะ
ตำรวจก็มา ตำรวจก็มาฝึกอยู่ สภ.โกสุม
ไอ้หุ่น ม.1
ผู้หนึ่งก็รถตำ เอาเลี้ยงผู้รถตำ เรียกถึงบ่ละกุ้ง จับหยิบให้น้องนำแน่ถ้ากุ้ง น้ำจิ้มเรียกถึงบ่
อยู่ในน้อง
ตูดไปอีกพ่อใหญ่ ตูด เออ ตูดไปถ้า ตูดน้ำจิ้มไปหาน้อง
ไข่
ม.1
กินบ่เป็น เอ๊ะ โอ้ย
ว่ามันอยู่ ป.4
นี่ ผู้หนึ่งนั่นไปนั่งเฮ็ดหน้าพ่อๆ ยายดูกมาเล่นน้ำ ได้ยินว่าพ่อใหญ่หวังสิไปไสก็เฒ่า
ไปหวังอยู่เถียงนา
ยินว่าพ่อใหญ่หวังสิไปไต่แมงกอก
ไปหวังอยู่เถียงนา ยังสิได้กินน้ำซะ
อยากไปไต่แมงกอกเด้เนาะ มันออกหมดแล้วบุพี่น้อง
แต่มันสิได้น้ำซะ แต่มันสิเห็น ได้กินเนาะ
มันออกหมดแล้วบุแมงกอกก็ได้
เอาไว้ไปได้เทื่อเดียวเท่านั้นแหละ
ของชมพู่ของไผนี่ ฮะ ของหล่ะ ของไอ้เป่าติ คือไปกินแซ่บอยู่เด้อล่ะนี่ ลูกอันนั้น
ผู้ใดสร้างการร้องเพลง
เสียงคือบักเดีย
บักเดียจนตัว
หนึ่งเมาเว้าอยู่เสาไฟฟ้าอยู่ตรงไหน
ผู้ใด
สองคนบักเดีย ผักเลี้ยงหมู่บ้านก่อน
อย่าถืออย่าซาเด้อพี่น้อง มื้อนี้มื้อเข้าบ้าน ทั้งหมดพุ่นก็ร้องเพลง มื้อนี้ทีมบ่หลับบ่นอนมาอยู่บ้านแทน
ลูกพี่จะอยู่
ลูกพี่
ผู้ใดสร้างการร้องเพลงแท้
เจ้าย่างไปส่องเบิ่งติละเฒ่า เสี่ยเอ็ดก็อยู่หั่นตัว เจ้าทำท่าเบิ่งนี่เปียงว้ายมาทำท่าว่านี่เปียง บอกมันกินแม่เฒ่า ปอกไม้ข่อยเบียบ่ดำไปไปมา
ปอกหยังปอกเนี่ย
เอากุ้งไหม
ฉันก็บ่ปอกเนาะ เออ เออ ยังเข้าหูพ่อ
โอ้ย ขี้คร้านปอก
ถ้าพ่อก็บ่ปอก
ยำมันด้วย กรอบอยู่
มันหนังบางอยู่
แก่ติ โอ้ ต้องนี่ต้องโทษตำรวจอีกละ ตำรวจบ่เบิ่ง
มื้อหนึ่งไปโทษอัน โอ้ ไปโทษเพิ่นนะ มื้อหนึ่งไปซื้ออัน
เบิ่งบ่เป็น
แล้วก็เอาหน่วยสดๆ จะรู้
เขาไม่ปอกกันดอก
อ้าว ใช่เลย ย้ายไปใช่
เดี๋ยวเขามีทีวี
หึ
เออ เสียงมาแล้ว
ยายคือว่าไม่กินน่ะ เป็นไง แมงตกน้ำเจ้าแล้ว
ตกหลด
โอ้ย
คือว่ามีผู้ปากคือกินไปกินมัน
กำลังลงใหม่ๆ คือ กำลังลงสนามใหม่ น้อยก็ลงสีค่อย
ต้องจิ้มหลายก็ได้เด้อค่ะ น้ำจิ้ม
อยู่โรงเรียนน้องเล็กจะเป็นอีหยัง แล้วย่างไปใส่ก็มีแต่น้องๆ หมู่อ้าย
เอาก็ไปจั่งซั้นละงู เด็กน้อยเขาใหม่
เราบ่มักเราหามาใหม่
เจ้ามือซื่อ
ผู้หนึ่งอยู่ไสล่ะ
เออแมงเดี๋ยวใส่เขาน้ำผมน้ำหยัง แมงมันสิ เนี่ย ยังให้พ่อเอายังให้ โอ้ยแมงเข้าหัว
เอาผู้หนุ่มกินข้าวแล้วติคือไปนอน ยี่บุตร ขอบคุณค่ะ ตำรวจฝึกจักมื้อเฒ่า
45 มื้อ
45 มื้อ เดือนครึ่ง
ครึ่ง
ฝึกแล้วไปไสบัดนี้
เขาไปฝึกต่อ แล้วก็ออกมาฝึกงานใหม่
ฝึกมาหมกกลับมาหมกเก่าล่ะ
เฒ่าเมีย
รุ่น 16 อะ หัวกะเรียนไป ก็เอาหัวจะทดสอบร่างกาย มื้อนี้มั้ง บชน. ก็ไปแล้ว 300 กว่า ตกเรียน
ตกหลายปานนั้นติ
เขารับ 1,000 คนมัน เขาดึงมา
น้องหุ่นไม่แม่กินน้ำเนี่ย
1,500 ตอนนี้เหลืออยู่ 1,200
ตัวสำรองแปลได้ตัวนี้
แม่น
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
พวกกิน ห่วย ข้ายาก
ข้าแต่กิน สวัสดีจ้า